โรงเรียนรักสิ่งแวดล้อมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านกอกแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง โรงเรียนบ้านกอกแก้ว ตั้งอยู่เลขที่ สิบสี่ บ้านกอกแก้ว หมู่หนึ่ง ตำบลเด่นราษฎร์ อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน ปรัชญาประจำโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน ขาวแดง โรงเรียนบ้านกอกแก้ว มีบุคลากรภายในสถานศึกษาจำนวน สิบห้า คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน บริหารงานโดย นางสาวอรัญญา วิเศษวงศา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกอกแก้ว ที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์และแผนโครงการด้านสิ่งแวดล้อม ครูและบุคลากรในสถานศึกษามีความรู้ ความเข้าใจในด้านสิ่งแวดล้อม ด้านที่สอง หลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษา มีการประเมินการใช้หลักสูตรบูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษา จัดทำหน่วยแผนการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษาตามบริบทท้องถิ่น ด้านที่สาม การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มีการจัดภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดกิจกรรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มีการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านที่สี่ การมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่ายสิ่งแวดล้อมศึกษา มีส่วนร่วมของบุคลากรภายในโรงเรียน มีส่วนร่วมของชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อม มีการขยายเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ด้านที่ห้า ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนมีกิจกรรมดังนี้ โรงเรียนบ้านกอกแก้ว ได้ตระหนักถึงปัญหาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม จึงได้ปลูกฝังจิตสำนึกแห่งการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม ให้เป็นหน้าที่ของทุกคน ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมที่อยู่ภายในโรงเรียน ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนภายในโรงเรียนบ้านกอกแก้ว ได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คณะครูและกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านกอกแก้ว จึงได้ร่วมกันจัดตั้งกิจกรรมขึ้นมา หก กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมกอกแก้วร่วมใจไร้ขยะ เมื่อนักเรียนเดินทางมาถึงโรงเรียน ก่อนทำกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมจิตอาสาในการทำความสะอาดห้องเรียน อาคารเรียน โรงอาหาร และบริเวณโรงเรียน รวมไปถึงการดูแลต้นไม้ของโรงเรียนให้สวยงามอยู่เสมอ หลังเลิกเรียนจะมีคณะกรรมการสภานักเรียนไปตรวจความเรียบร้อยของห้องเรียนทุกห้อง เพื่อมาตัดสินผลการประกวดห้องเรียนในแต่ละวัน และจะประกาศผลการประกวดห้องเรียนในกิจกรรมหน้าเสาธงของวันถัดไป เมื่อครบหนึ่งเดือนจะมีการมอบรางวัลให้กับห้องเรียนที่มีคะแนนรวมสูงสุด ในกิจกรรมการประกวดห้องเรียนในทุกๆเดือน กิจกรรมที่สอง กิจกรรม Big Cleaning Day ในชั่วโมงสุดท้ายของวันจันทร์ในทุกสัปดาห์ เนื่องจากวันจันทร์เป็นวันที่มีขยะประเภทใบไม้สะสมเยอะ โรงเรียนของเรามีกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อให้นักเรียนทุกห้องได้ลงไปดูแลสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน ในบริเวณเขตพื้นที่รับผิดชอบในแต่ละชั้นให้สะอาด เรียบร้อย สวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน โดยมีครูประจำชั้น และกรรมการประจำชั้น เป็นผู้ดูแลในการพาทำกิจกรรม กิจกรรมที่สาม กิจกรรมธนาคารขยะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เรียนรู้คุณค่าของขยะ รู้จักการคัดแยกขยะ รู้จักการทิ้งขยะให้ถูกที่ และกระตือรือร้นในการรักษาความสะอาดของบริเวณโรงเรียน โดยในช่วงพักกลางวันของทุกๆวัน จะมีคณะกรรมการสภานักเรียนมารอรับขยะจากนักเรียน ที่เก็บขยะมาส่งเพื่อสะสมน้ำหนักขยะของแต่ละคน จากนั้นสภานักเรียนจะนำขยะที่คัดแยกแล้วไปบริหารจัดการต่อไป สำหรับขวดน้ำกระดาษ จะมีชาวบ้านในชุมชนมารับซื้อถึงโรงเรียน โดยรายได้ที่ได้จากการขายขยะจะนำไปจ่ายให้กับเจ้าของขยะตามน้ำหนักและประเภทของขยะที่สะสมไว้ ส่วนขยะที่ไม่มีมูลค่าก็จะนำไปกำจัดทำลายที่บ่อขยะของโรงเรียน กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมดนตรีแลกขยะ เป็นกิจกรรมที่นำเอาดนตรีมาเป็นแรงจูงใจให้เพื่อนๆน้องๆ ร่วมมือร่วมใจกันเก็บขยะ เพื่อนำมาแลกบัตรเข้าชมดนตรี ใครเก็บได้ตามจำนวนที่กำหนดก็จะมีสิทธิ์เข้าชมดนตรี โดยขยะสิบชิ้นนำมาแลกเข้าชมได้หนึ่งใบ หลังจากจบการแสดง คณะกรรมการสภานักเรียนก็จะนำขยะที่ได้มาคัดแยก เพื่อกำจัดให้ถูกวิธี ส่วนประเภทไหนที่ขายได้ อย่างเช่นขวดน้ำ ก็จะนำไปขายได้เงินเดือนละประมาณ สองร้อย บาท ก็จะเก็บไว้เป็นทุนในการจัดการแสดงดนตรีครั้งต่อไป กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมปลูกป่าพัฒนาชุมชน เป็นกิจกรรมที่คณะกรรมการสภานักเรียนพาน้องๆปลูกป่าเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโรงเรียนและชุมชน คืนสมดุลให้กับธรรมชาติ ลดโลกร้อน โดยจัดขึ้นในภาคเรียนที่หนึ่ง ช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม เพราะเป็นช่วงหน้าฝน โดยนักเรียนนำต้นไม้มาคนละต้น ปลูกแล้วรับผิดชอบดูแลรักษา จนต้นไม้นั้นโต ผลิตก๊าซออกซิเจนให้กับโลก นอกจากนี้ยังมีการนำพืชผักที่รับประทานได้มาปลูกที่โรงเรียนและบ้านเรือนของตนเอง ลดการซื้อ จะได้ผักปลอดสารพิษไว้รับประทานเอง และผลไม้อื่นๆที่กินได้นอกจากต้นไม้จะช่วยคืนชีวิตให้สิ่งแวดล้อมแล้ว ยังให้เราอาศัยร่มเงา เก็บผลผลิตมารับประทานได้อีก กิจกรรมที่หก กิจกรรมปุ๋ยหมักปลูกผักสร้างรายได้ เป็นกิจกรรมที่คณะกรรมการสภานักเรียน พาน้องๆนำใบไม้แห้งที่เก็บไว้มาทำปุ๋ย เพื่อใช้ปลูกผักพืชชนิดต่างๆ ที่รับประทานได้มาปลูกที่โรงเรียนและในบ้านเรือนของตนเอง ลดการซื้อจะได้ผักที่ปลอดสารพิษไว้รับประทาน และนอกจากนี้ยังนำผลผลิตจากการปลูกผักไปขายให้กับชุมชน เป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วย